นะครับ ใน คลิปนี้จะขอบันทึกแนวคิด นะครับในการขับเคลื่อน อาหารเพื่อสุขภาพ ขับเคลื่อนโครงการกรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือ ผมเนี่ยมีแนวคิดอยากให้ คนมีสุขภาพแข็งแรง นะครับการเป็นการแก้ ปัญหา สุขภาพตั้งแต่ต้นเหตุก็เรื่องจากการกินการนอน อารมณ์นะครับ บูรณาการไปด้วยกันเนี่ยมันถึงจะเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ประเด็นในเรื่องอาหารนะครับตามที่ ผมมีนโยบายว่า ทุกโรงเรียน ทุกมหาวิทยาลัยควรจะมี อาหาร มังสวิรัติอาหารวีแกนอาหารเจ นะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย สักหนึ่งร้านหรือว่าครึ่งร้านก็ได้ครึ่งร้านก็หมายความว่า ร้านนั้นมีอาหารปกติอยู่แล้ว ก็มาทำเป็นอาหารเจ นะหรือว่า ผสมผสานนะฮะอาจจะได้เจแค่นิดนึง นะอาจจะต้องใส่น้ำปลาอยู่บ้างผมก็ว่าอารมณ์อร่วยได้นะฮะ นะค่อยๆ ขับเคลื่อนนะฮะให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน ในเรื่องของกระบวนการผลิตอาหารนะฮะในเรื่องของสภาวะ โลกร้อนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราก็มาช่วยกันแก้ปัญหานะประเด็นเรื่องอาหารเป็นประเด็นหนึ่ง ตอนนี้สมมติว่า ผมมีกองทุนนะฮะที่จะ ให้แก่พี่น้องประชาชนที่จะไปเปิดร้านอาหารนะฮะที่เป็นขั้นแรกอาจจะผสมผสาน นะไปก่อนนะ ก็คือผสมผสานอาหารที่ไม่ไม่ใช่เจ กับอาหารที่เป็นวีแกนหรือว่าเป็นอาหารเจเนี่ย ควบคู่กันไปนะฮะแล้วก็พร้อมกับให้ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของว่า ใน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเนี่ยที่มันมีโรงเรียนอยู่ทุกตำบลเนี่ย ผมว่าเริ่มจากโรงเรียนไหนนะที่สนใจผู้ ผู้อำนวยการหรือว่าหรือว่าครูบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากให้มีอาหารอาหารวีแกนอาหารที่ดีสุขภาพ กินแล้วสามารถรักษาโรคได้นะครับ ถ้า ที่ไหนมีศักยภาพพร้อมเนี่ยนะฮะ ก็ให้เริ่มทำที่นั่นก่อน ไม่ใช่ว่า จุดไหน ครูก็ไม่สนใจว่ามันจะดีอย่างไรนะครับนักเรียนก็ไม่สนใจผู้ปกครองก็ไม่สนใจคนในชุมชนก็ไม่สนใจ นะฮะ ก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้ดีๆเอาอาหารดีๆนะเอาเงินไปแจกอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีคนรับอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไปดีกว่าเสียเวลา นะผมก็คิดแบบว่า ถ้าเกิดผมจะเอาสิ่งดีๆไปให้เนี่ย นะฮะแล้ว คนในชุมชนคนในโรงเรียน ไม่เห็นคุณค่าผมก็ไม่ไป นะฮะ ก็ ก็รอเวลานะฮะรอเวลาที่ท่านพร้อมเพราะว่า ในเรื่องของการไปลงทุนมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายจากคนอื่นที่เขาเห็นความสำคัญเขาบริจาคมานะครับ ผมก็จะทำในส่วนอื่นก่อนแต่ในแนวทางของผมผมคิดว่า พี่น้องประชาชนครู เอ่อหรือว่า หมอนะฮะท่านยังเข้าใจ ไม่ถูกต้องนะครับ ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องอาศัยเวลาในการขับเคลื่อนขององค์กรระดับ โลกนะฮะองค์กรวีแกนระดับโลกเนี่ยก็ให้ ชาวต่างชาตินะฮะมาช่วยทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะเพราะว่ามันเป็นการขับเคลื่อนกัน ระดับโลกนะฮะระดับโลกที่เขาเห็นความสำคัญว่าการหันมากินพืชผักเนี่ย มันเป็นการกินที่ถูกต้องมากกว่าที่เราจะไปกินเนื้อสัตว์ซึ่งเราต้อง ปลูกพืชปลูกผักเพื่อมาเลี้ยงสัตว์ก่อนแล้วเราก็มากินสัตว์อีกที แต่นี้เราก็จะเห็นว่าทำไมวัวควายช้างเนี่ย มันทำไมถึงอ้วนมันก็กินแค่พืชผักเนี่ย นะฮะแล้วแล้วเป็นคนเนี่ย มันกินแบบนี้ได้ไหมนะมันจะแข็งแรงไหม นะ ตัวอย่างหนึ่งบุคลากร ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งก็คือดอกเตอร์อาจองค์เนี่ยท่านก็ หันมากินมังสวิรัตินะครับ ซึ่งท่านก็ เป็น คนที่เข้าใจในเรื่องของอาหารนะครับว่า เราควรจะกินอาหารอะไรดีเนี่ยนะครับท่านก็ มีโรงเรียนสัตยาไสซึ่งก็พาเด็ก นะทานอาหารมังสวิรัติ นะครับ ในเรื่องของการกินอาหารเจมังสวิรัติที่ไม่ถูกต้อง มันก็นำพามาซึ่ง การขาดสารอาหารก็เป็นไปได้นะถึงแม้ว่าคนที่ ไม่ได้กินเจนะกินอาหารแบบปกติเนี่ย ขาดสารอาหารก็มีนะฮะที่เลือดจางหรือว่ามีวิตามินไม่เพียงพอเนี่ยแล้วก็ นำสู่การเป็นโรคต่างๆก็มีนะครับไม่ใช่ว่า กลุ่มของอาหารเจอย่างเดียวที่จะขาดสารอาหารก็มีทั้งสองกลุ่มนะครับ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราหันมาศึกษา นะว่าโรคอะไรที่มันหายได้โดยการ กินอาหารหรือว่าการกินอาหารที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันนำพา นำมานำพาไปสู่การเป็นโรคเบาหวานมะเร็งความดัน นะครับโรค เอ็น ซี ดี อย่างเงี้ยโรค พุ่มพวง นะโรคบวมน้ำเหลือง โรคโรคไทรอยด์ เนื้องอกต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่า เท่าที่งานวิจัยมัน ปรากฏเนี่ยนะครับ ก็พบว่าการกิน เนื้อสัตว์ที่มากเกินไปเนี่ยมันทำให้เลือดเราเนี่ยเป็นกรดนะฮะแล้ว เลือดที่เป็นกรดเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อโรคต่างๆนะครับ เรากินอาหารประเภทนี้เข้าไปเชื้อโรคที่มันมีอยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็ชอบด้วยนะมันก็จะเจริญเติบโตดีนะฮะ ในทางตรงกันข้ามถ้าเราหันมากินพืชผักผลไม้สมุนไพรอินทรีย์นะ ถ้าเป็นอินทรีย์ด้วยมันก็จะมีพลังนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของเชื้อโรคเนี่ยนะครับมันชอบกินสารพิษด้วยนะครับ นะมันจะมันจะชอบตัวกินสารพิษ สาร ที่มันตกค้างในพืชผักผลไม้อย่างเงี้ยนะครับที่เราใช้ ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ไอเชื้อโรคเนี่ยมันก็ชอบ นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังลองศึกษาเรื่องนี้ดูนะครับไม่ได้ ฟังก็เรียกฟังความให้รอบด้านนะครับแล้วเราจะได้ ข้อมูลที่ถูกต้องผมว่านะเพราะว่าผมก็ พยายามฟังข้อมูลจากหลายๆฝ่ายนะครับ นะซึ่ง ผมก็คิดว่าบางครั้งเนี่ยในการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการ นะที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะฮะ ผมก็เลยคิดว่า พี่น้องประชาชนบางครั้งท่านไม่ไม่รู้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องเอาความรู้ไปให้ท่านนะฮะแล้วก็ให้ท่านท่านลอง ปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตนะครับ เริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ย นะฮะการกระทำในเจตนาของผมเนี่ยก็อยากต้องการให้พี่น้องเนี่ยมีอยู่มีกินมีที่อยู่อาศัย นะครับไม่เจ็บป่วยอันนี้ก็คือเป็นความปรารถนา ของผมนะครับว่า เราเกิดมาเนี่ยเราควรจะทำอะไรในฐานะที่ เราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วเนี่ย นะฮะ เราก็หันมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังตกงาน นะไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ที่มั่นคงเนี่ยผมก็มีนโยบายที่จะจัดสรรที่ดิน ให้นะฮะไอ้ความให้เนี่ยมันคือหนึ่ง ซื้อในราคาถูกสองแจกฟรี นะฮะ นะถ้าท่านไม่มีศักยภาพเลยก็แจกฟรีไปก่อน นะก็คือเหมือนก็ให้มาอยู่ก่อน นะฮะให้มาอยู่ฟรี แล้วแล้วเราก็มา คบคุ้นกันนะฮะมาเรียนรู้มาฟังธรรม มาฟังช่องทางที่ทำไงจะได้ที่ดินนี้มามีบ้านมีที่อยู่อาศัยนะครับ ผมก็ จะสร้างโรงเรียนนะสร้างคนที่สมบูรณ์เนี่ย แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็น เป็นจุดใหญ่จุดหนึ่งนะแล้วก็ทำสื่อการสอนนะครับ แล้วจากนั้นก็ ส่งนะผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับให้โรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเครือข่าย นะครับ แล้วก็จัดตั้ง เหมือนกับว่าไปจัดหาที่ดิน นะในที่ดินที่จะเป็นส่วนกลาง อันหนึ่งแล้วก็ที่ดินสำหรับที่จะมาขายให้กับ คนรวย นะฮะคนจน นะฮะที่จะมาผ่อนชำระ โดยวิธีการว่าเราจ้างงานคนที่เขาตกงานน่ะนะเราเอางบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยจากการบริจาคก็ตามจากการขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าซึ่งจะมีการติดตั้ง โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ หนึ่งเมกะวัตต์ทั่วประเทศนะครับก็คือ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลเนี่ย ก็มีโครงการที่จะติด โรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หนึ่งเมกะวัตต์ อันนี้ก็ต้องอาศัย นโยบายจากทางภาครัฐด้วยนะครับ ที่ท่านจะมีนโยบายรับซื้อไฟด้วยนะครับ ก็โครงการของผมเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นภาครัฐ เอกชนเป็นโครงการประชาสังประชาสังคมนะฮะแล้วก็ พยายามที่จะเป็นโครงการที่เรียกว่าสามารถเดินด้วยตัวเองได้นะฮะถ้า หน่วยงานภาครัฐยังไม่พร้อมให้ความร่วมมือเนี่ยเราก็เดินด้วยตัวเราเองก่อนนะถ้าท่านมีความเข้าใจนะฮะ ในแนวทาง ก็มาร่วมมือกันได้นะฮะ เพราะว่าการที่เราจะมีความร่วมมือกันเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจกันนะฮะถ้ายังไม่เข้าใจอยู่เราก็ให้โอกาสนะฮะ ให้โอกาสที่จะ ศึกษานะครับ ข้อมูลต่างๆนะเมื่อพร้อมแล้วก็เรามาร่วมกัน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันนะฮะเป้าหมายเดียวกันนะฮะผมก็ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย ประชาชนมันก็รวมทุกคนนะนะก็รวมทั้งนักการเมืองด้วย รวมทั้งไม่ใช่นักการเมืองด้วยรวมพระ นะฮะรวมทุกอย่าง นะครับ เพราะการที่เราจะมาร่วมมือกับใคร เราก็ต้องมี ข้อมูลมีความรู้พอสมควรนะเราถึงจะตัดสินใจได้ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ จะต้อง อาศัยผู้มีความรู้ช่วยกันนะฮะ ช่วยกันที่จะเผยแพร่ข้อมูล ข้อดีของการกินอาหารที่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์น้อยนะครับมาหันมากินพืชผักผลไม้สมุนไพรอินทรีย์เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นทางออกที่ ดีมากนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนตลอด เก้าสิบเก้า ปีนะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับขอบคุณครับ